เดี๋ยวผมว่าผมจะซื้อใช้ได้เลย ตอนนี้นะผมก็อยู่ใน Mercedes-Benz นะครับผม A สี่สิบห้า นะ ก็ ไม่เคยขับ บอกเลย อันนี้แบบลองลองแค่แบบมาขยับขยับรถเขาเล่นดูนะ เนี่ยนะผมก็ยังงงๆมันอยู่ โอเค อ่า ไม่อยากเปิดเผยมากเจ้าของเขาบอกว่าเขายังไม่ค่อยอยากออกสื่อสักเท่าไหร่ อ่าอาจจะ เห็นอะไรไม่ค่อยชัดนะครับแอร์เปิดไงวะ เนี่ยนะ ไม่เคยเล่นเว้ยรุ่นนี้ เปิดนี่เหรอใช่ปะ อ่าใช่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  ขยับขยับหน่อย ไม่รู้ให้ขยับไปไหน อ่าเราไปขยับอยู่ตรงนู้นแล้วกันนะครับ มาจอดตรงนี้ก่อนอ่าโอเค อะไรไงวะปั๊บเข้าเกียร์ N อ่า parking ต้องดึงตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆ อืมไม่ใช่ โอ้อ๋อโอเคกดตรงนี้ อ่า โอเคเป็นการเข้าเกียร์ P ละ ไม่บอกไม่บอกว่าเป็นใครไม่ต้องบอก เอาคุยโทรศัพท์อีก ตาจ้ะ เออ อืมหน้าสั้นดิ มองง่ายเว้ย ภายในสวยภายในสวย ที อืม โอ้โห มีมีแบบนั่นด้วย อ่า ก็เท่าที่ผมลองคุยกับทางเจ้าของรถดูนะครับผมพวกออปชันอย่างเบาะเนี่ย มันจะต้องสั่งซื้อพิเศษนะครับ หรือไม่ก็อย่างเช่นเรื่องของโหมดต่างๆนะอย่างโหมด S หรือ S เนี่ยก็ต้องเป็นออปชันที่ซื้อเพิ่มเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการปรับเสียง ท่อไอเสียมีการปรับเรื่องของโช้คอัพอะไรพวกนี้นะ อ่าส่วนคอนโซลอะไรต่างๆก็จะเป็นตกแต่งแนวสปอร์ตนะครับผมเป็นสีดำตัดแดง ประมาณนี้นะ ด้านข้างก็ตะเข็บอะไรต่างๆก็จะเดินด้ายแดงนะครับแล้วก็จะมีเหมือนเป็นลักษณะ dry carbon นะ ดูสปอร์ตสวยงามเชียว แป้นเหยียบก็เหมือนเป็นพวกแป้นอลูมิเนียมนะครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานเลยล่ะสวยดีชอบชอบ แต่ข้างหลังผมรู้สึกว่ามันจะเล็กไปนิดนึงเดี๋ยวลองไปนั่งข้างหลังดู ข้างหลังผมบอกเลยว่ามัน ค่อนข้างจะแคบนะความรู้สึกผม <laughs> ดูดินี่คือแบบ เบาะ ขับนั่งตามปกติของคนขับนะดูดิถ้านั่งเนี่ยชิดละ น่าจะลำบากสักนิดหนึ่งนะครับส่วนบนเพดานผมก็จะเหลือประมาณหนึ่งกำปั้นเห็นไหม นั่ง อ่ะ หัวติด <laughs> อ่ะถ้าเกิดขยับมานั่งตรงแถวกลาง โอ้โหบอกเลยว่า นั่งไกลๆนี่มีเมื่อยอ่ะนั่งสามคนผมว่าดูแล้วไม่น่า ไม่น่าไม่น่านั่งอ่ะ คือมันจริงๆมันจะเป็นแทบจะเป็นเอ่อแฮชแบ็กแบบกึ่งสปอร์ตไปเลยนะคันนี้ เอ่อ ลองนั่งตรงนี้ขยับมาตรง ที่นั่งข้างคนขับดูก็มีความรู้สึกแคบเหมือนเดิมนะครับรถยุโรปก็เวลาปรับเบาะไฟฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็ หลายๆรุ่นจะอยู่ตรงแผงประตูนะครับ โอเคนี่ดูดูเปิดดูเกะหน่อยขอซนดูเกะนิดนึง ก็เป็นรถ เล็กๆน่ารักดีจัง อ่ามีเขาเรียกเหมือนเป็นเอ่อ มูนรูฟซันรูฟอะไรพวกนี้นะหรือ เปิดไปถึง เยื้องไปถึงประตูหลังเลยค่อนข้างจะเป็น ซันรูฟที่บานใหญ่มากๆนะครับอันนี้ อ๋อตรงใต้กระจกมองหลัง ก็มีไฟ ส่องด้วยดีจัง หน้าจอน่าจะขนาดประมาณเจ็ดนิ้วนะครับ อืมมีช่องแอร์ทั้งหมดเอ่อ ห้ามีช่องแอร์ทั้งหมดห้าช่องนะ ก็ตกแต่งด้วยเอ่อคลิปสีแดงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะดูคล้ายๆพวกไดคาร์บอนนะ มีแอร์แบ็กนะครับข้างหน้าซ้ายขวามีที่เบาะด้วยนะครับ โอเคล้อก็เป็นขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ ยาง สอง สาม ห้า สาม ห้า แซด อาร์ สิบเก้า นะ เบรกเป็น AMG นะครับผม อ่า ตรงนี้เขาก็จะเหมือนมีเป็นครีบ เอ่อ เป็นขนาดนะ ไฟหน้า แอล อี ดี High Performance นี่เขาเขียนอยู่ สวยงามเลย มีเหมือนเป็น มีเหมือนกับเป็นลิ้นหน้าเล็กๆประกอบอยู่ข้างหน้านะ อ่า ที่ด้านท้ายนะก็จะเป็นท่อไอเสียออกคู่นะครับ แล้วก็เหมือนกับเป็น diffuser ข้างหลังนะครับ วัสดุก็น่าจะเป็นพวกพลาสติก เอ บี เอส นะ อ่า แล้วก็เหมือนมีเป็นแบบ อ่า เอ๊ะ ตรงนี้เหมือนดูแล้วเหมือน <laughs> นึกถึง City City Hatchback ดีจังเลย อ่า แล้วก็มีครีบ ฝาเปิดน้ำมันก็อยู่ฝั่งซ้ายนะ เหมือนพวกรถญี่ปุ่นเลย เออเพราะปกติที่เคยเห็นเห็นนะ ก็คือฝาเปิด เอ่อ ถังน้ำมันเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวานะครับ เดินไปถามเจ้าของมาว่า วิธีการเปิดฝากระโปรงหน้าเปิดยังไง เพราะหาปุ่มไม่เจอ เจ้าของบอกว่ามันอยู่ตรงนี้ครับ ตรงไหนวะ เออเขาบอกอยู่ตรงนี้ อ๋อใช่ไหม อ้าวเฮียไม่ใช่ป่ะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะ ไม่เคยใช้อ้ออยู่นี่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  เอ๊ะใช่ไหมวะ ไม่ใช่วะ โอ้อยู่ไหนวะ นี่เหรอ อืม นี่เหรอ เออว่ะ โอ้โห ที่ฝาเปิดกระโปรงหน้าแม่งอยู่ตรงนี้เว้ย สุดยอดเลย ห้องเครื่องร้อนมากบอกเลย มือแทบร่วง โอ้ยเดี๋ยวนะ อุ๊บ แป๊บหนึ่งนะครับ เปิดได้แล้วห้องเครื่อง บอกเลยว่าร้อนมาก โอ้โห ไม่สงสัยเลยว่าทำไมร้อน ก็เทอร์โบอยู่ตรงนี้ ท่อไอเสียต่างๆ อยู่ตรงนี้หมดเลย ใกล้ตรงที่เปิด โคตรร้อนเลยเมื่อกี้ บอกเลยนะครับ อืม โอเค ห้องเครื่องก็ตามสไตล์รถยุโรปนะ ก็จะดูแน่นๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนกับเป็น เป็นเหมือนเป็นคานเลย เออว่ะ คาน คานหน้าบนนะ อ่าฮะ พวกเติม น้ำต่างๆนะครับ นี่เป็นโช้คไฟฟ้านะครับ ที่ปรับ ได้จากข้างในมีปุ่มเปิดปิดนะ นี่มีตรา AMG นะครับผม นี่จับไม่ได้นะ จับปุ๊บนี่มือลวกเลยนะบอกเลย โอ้โห หมดเลสกันดู รอรถเข้าไปก่อนเออ เออควรจะถือนะเราก็ไม่กล้าใช้เจ้าของรถเนี่ย ไปแล้วครับไปแล้วครับ เอาไหมเอายัง โอเค อุ้ยเสียว สุดยอดเลย คันนี้อะไรครับไม่ผมเดี๋ยวผมว่าผมจะซื้อใช้ได้เลยใช่ไหมเท่าไหร่นะสองแสนห้า ขับก่อนจะทีหลังใช่ไหม โอ้ย พิษณุโลกก็ไม่กล้าออกเมื่อกี้ โอ้ฟีลลิ่งดีเนาะอืมนิ่มนิ่มใช้ได้ใช้ได้ เออว่ะพอขับเร็วๆมันก็มันก็ มันก็โอเคเลยนะ อ๋อ จะจะปิดแอร์ให้มันเป็น พอละพอละเรากลับไปหมด ธรรมดาเราพอละครับโอเคขอบคุณครับ เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ Mercedes Benz A สี่สิบห้า นะครับเมื่อกี้ผมลองเอ่อ ขับขับดูลองซัดดูแล้วถือว่าก็แรงดีใช้ได้เลยน่ากลัวดีนะขอบคุณทางเจ้าของรถด้วยนะครับที่ให้ทดลองขับซึ่งเขายังไม่อยากเปิดเผยว่าเขาคือใครหวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ